ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ Over Top Up นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะครับผมเกมเด็ดมาแล้วนะฮะขึ้นหน้าได้ด้วยอีเวนต์ทัวร์ของบาร์เซโลนานะครับผมเข้าดูอีเวนต์ไฮไลท์รายละเอียดก่อนเลยแล้วกันไม่แจก eFootball Point นะ eFootball Point eFootball Point เอาไว้ทำอะไรเอาจริง บางทีก็เป็นเหรียญที่ผมว่าไม่ค่อยมี อะไรให้ใช้สักเท่าไหร่นะสำหรับ eFootball Point อย่าง GP เนี่ยโอ้ได้ใช้หลายอย่างนะครับแต่ eFootball Point เนี่ยต้องรอนักเตะใหม่มาให้เล่นอย่างเดียวผมว่า ไม่ค่อยแล้ว มานะครับผม Daily Game ก่อนเลยแล้วกัน เข้ามาก็ Daily Game ก่อนเลยแล้วกัน นะ ยิงแบบไหน ตามที่ผมคิดเนี่ย ถ้าโกมันไม่ลงไปแบบ ย่อคือถ้ามันย่อแค่เนี้ย รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเซฟเลยว่ะ เนี่ยรู้สึกว่าเหมือนจะโดนเซฟผม มาทางนี้แล้วกัน โอ้โหมันยืนกลางว่ะ มันยืนกลางว่ะ เนี่ยโอเคเมื่อวานเนี่ยโดนเซฟนะ เนี่ยเมื่อวานโดนเซฟ โอเค โอเคโอเค นะฮะ วันนี้เหรอพนักเตะ ดูอีเวนต์ก่อนแล้วกัน อีเวนต์แน่นอนละบาซ่ามาก่อนเลย นะ บาร์เซโลนามาก่อนเลยสเปนิส อันเมื่อกี้เปล่าเนี่ย อันเมื่อกี้เปล่าเฮ้ยอันนี้50ทอง นะ อันนี้50ทองนะครับผม อ้าวแค่นี้ แค่นี้เลยนะครับผมแค่นี้เลยฮะโอเค แล้วก็จะมีพวกอีเวนต์ทัวร์แหละเนี่ย อีเวนต์ทัวร์อยู่ฝั่งนี้ อีเวนต์ทัวร์อยู่ฝั่งนี้บาซ่าอีเวนต์ทัวร์คลับ แจกอะไรเนาะ30,000โอเค นะครับผม อีเวนต์ก็จะประมาณนี้แหละ นะก็จะประมาณนี้แหละมาดูแพ็คนักเตะกันดีกว่า เดี๋ยวนะ ถ้าเราจะเลข eFootball Point เนี่ย ต้องเข้าไปเลขตรงไหนละ อันเดิมเปล่าวะ Mission อ๋อที่เดิมแหละที่เดิมที่เดิม นะครับผมเอ๊ะ นักเตะใหม่เหรอ เฮ้ย เฟอร์มินเนี่ยผม เฮ้ยมีให้แลกว่ะเอาดิ เอาดิมาเมื่อไหร่วะเนี่ย มาเมื่อไหร่วะเนี่ย วันนี้เหรอ มาวันนี้เลยเหรอ หรือเปล่า ไม่ได้สังเกตด้วยนะ มาวันนี้เลยอ้าวน่าจะใช่ น่าจะมาวันนี้นะครับผมโอ้โห 5,000 eFootball Point นะ 5,000 eFootball Point 5,000 eFootball Point โอเค โอเค สวยๆนะครับผม นึกว่าจะไม่มีของฟรีให้เล่นซะแล้ว <laughs> กำลังบ่นอยู่เลยฮะ โห FC บาซ่าการ์ดแม่ง และการ์ดแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยนะ นี่จะทำดีไปไหนวะเนี่ย ขยันนะ เอาจริงขยันนะขยันสร้างการ์ดอะนะ มันก็ดีมันไม่เบื่อ เฮ้ยเดี๋ยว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 แม่เลื่อนไปไม่สุดเจออะไรแปลกๆอีกแล้วเนี่ย เจออะไรแปลกๆเมื่อกี้ new เสื้ออ๋อเสื้อใหม่ แล้วทำยังไงถึงจะได้อะ eFootball Point เหมือนเดิม eFootball Point เหมือนเดิม โอเค เสื้อใหม่ สวยไหมเออเหมือนจะดีกว่าเดิมผมว่าเพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็สีมันไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากอะสีมันเรียบๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูเสื้อก่อนแล้วกัน เออสีมันเรียบๆมันไม่ได้แบบวือหวามากนะครับผมเอาไว้ก่อนสำหรับการแลกเสื้อนะโอเค โอเค item ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีอะไร โอเค แพ็คนักเตะฮะ แพ็คนักเตะนี่ก็เป็นของบาซ่านะ epic เหมือนจะไม่มีในวันนี้นะครับผม epic ไม่มีในวันนี้นะฮะ epic ไม่มีในวันนี้ ว้าวว้าวว้าวต้องเลขต้องเลขไม่ดิเลขไปแล้ว หรือเปล่า ยังไม่เลขดิ เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมดีนี้มันมีน้อยอย่างวะ หรือว่าเลขไปแล้ววะ น่าจะเลขไปแล้วบ้าง บ้างอะนะครับผม โอเค Big Team Big Time นะครับผม Big Time Big Time บาซ่าไม่ใช่ epic แต่เป็น Big Time แทน Big Time ที่เหมือน feature เลยว่ะ แต่มี boost นะ มี boost มีลายเซ็นของอาราโคนะครับผมนะฮะที่เป็น Big Time ก็จะมีอาราโคดูยองเซอร์กี้โรเบโตนะครับผม ส่วนการ์ดไฮไลท์ก็ตามนี้เลยนะฮะบาซ่าทั้งหมดแหละนะครับผมชุดนี้บาซ่ามาดริดบ้างบางส่วนมาดริดบ้างบางส่วน แล้วก็ในลาลิก้าทั้งหมดนะครับผม โอเคนะชุดนี้เหมือนเดิมนะครับผม 1,500 คน เอ้ย150 คนนะแจกกันไปนะเราไปเน้นสายฟรีกันดีกว่าวะนะครับผม เราไปเน้นสายฟรีกันดีกว่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมเด็ดมาแล้วก็มีหลายอย่างให้เล่นอยู่นะ มีแลกฟรีใน eFootball Point นะครับผม มีเสื้อมีเฟมินนะครับผม โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.